ขั้นตอนการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง กรองน้ำมันเครื่อง และกรองอากาศนะครับ สวัสดีครับ วันนี้น้อง Vortex จะพามาดูขั้นตอนการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง กรองน้ำมันเครื่อง และกรองอากาศ ซึ่งการเปลี่ยนถ่ายนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของการทำ PM รถโฟล์คลิฟท์นะครับ ไปรับชมกันได้เลย การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง หาภาชนะมาใส่น้ำมันเครื่องเก่า คลายน็อตที่ตัวถังพักน้ำมันเครื่อง แล้วปล่อยให้น้ำมันเครื่องเก่าไหลออกมาจนหมด หลังจากนั้นถอดกรองน้ำมันเครื่องออก เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วจึงใส่กรองน้ำมันเครื่องตัวใหม่เข้าไป ขันน็อตที่ตัวถังพักน้ำมันเครื่องให้แน่น เช็ดทำความสะอาด แล้วเติมน้ำมันเครื่องใหม่ลงไป วิธีการเปลี่ยนกรองอากาศ เปิดฝากรองอากาศออก แล้วถอดกรองอากาศตัวเก่าออกมา หลังจากนั้นใส่กรองอากาศตัวใหม่เข้าไป แล้วจึงเอาฝามาปิด การปิดฝากรองอากาศต้องให้ลูกศรชี้ขึ้นด้านบนนะครับ ก็เสร็จสิ้นกันไปแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง กรองน้ำมันเครื่อง และกรองอากาศ และเดี๋ยวต่อไปเราจะมีคลิปขั้นตอนการทำ PM รถโฟล์คลิฟท์มาให้ได้รับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ มั่นใจใช้ Vortex